สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางลาวสตาร์และลาวจำปาสักนะคะ สูตรวัดใจนะคะ วัดใจไม่มาเลยนะคะ พี่น้องจ๋ามาแต่ตัววิ่งนะคะ พี่น้องจ๋าตัวเด่นไม่มานะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้อง ก็มาแต่ตัววิ่งนะคะ3กับ3กับ2นะคะ พี่น้องจ๋า ลาวสตาร์ออก1381นะคะ6251นะคะ พี่น้องจ๋า มาแต่ตัววิ่งนะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ พี่น้องจ๋า ไปตามต่อตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะ วันที่16นะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชคนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ไปตามต่อนะคะสำหรับวันที่16นะคะ ตามลุ้นกันต่อเนาะ16นะคะ เดือน4ปี64แนวทาง ลาวสตาร์นะคะ บวกลาวจำปาสัก เข้ามาแล้วกดไลค์กดเลิฟกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีการกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ สูตรวัดใจนะคะ จะมาหรือไม่มาเนาะพรุ่งนี้ตามลุ้นกันต่อนะคะ สูตรวัดใจ นะคะ ลาวสตาร์นี่มาดีตลอดนะคะ มาตกน้ำตื้นเนาะ ตกน้ำตื้นนะคะ วันที่15นะคะ พี่น้องจ๋าทิ้งปุ๊บมาปั๊บนะคะทิ้งหนึ่งวันที่14เจาะนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวเจาะหนึ่งนะคะ พอทิ้งปุ๊บมาปั๊บเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเสียงโทรศัพท์ตกใจเลยนะคะ ทิ้งปุ๊บมาปั๊บเลย เอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เจาะไม่แตกหลุดต้องขอโทษขออภัยนะคะ วันที่15เนาะ สูตรวัดใจให้เด่น 1นะคะ1กับ4นะคะ เพราะว่าสูตรวัดใจจะมี2ตัวเด่นนะคะ ตัววิ่งก็จะมี2ตัววิ่ง ตัวเด่นก็คือตัวเจาะนะคะ ตัววิ่งคือตัวที่ชอบนะคะ3กับ7ตัววิ่งคือตัววิ่งนะคะ ตัวเด่นคือตัวที่เจาะตัวที่ คิดว่าน่าจะมาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรคำนวณตัวเลขตามกำลังรายวันนะคะ อาจจะมีเข้าและมีหลุดเนาะ ถ้าเข้าทุกวันนะคะ เจ้ามือเจ๊งแน่ๆอันนี้เข้าบ้างหลุดบ้าง พอเจ้ามือได้มีกำลังใจทำต่อนะคะ พี่น้อง พูดเล่นพูดหยอกนะคะ มาเจาะคู่หนึ่งกันนะคะ 10 นะคะ พี่น้องวิ่งรูดได้เลยนะคะ 13 จะมาอีกหรือไม่มาวัดใจดูนะคะ มาแล้วมาอีกได้นะคะ 13 14 17 นะคะ 18 นะคะ มาแล้วมาอีกได้นะคะ พี่น้องจ๋า ภาษาใต้เขาว่าไม่มีหัวนากั้นนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนคู่เจาะ 4 นะคะ ก็จะมี 40 นะคะ 43 นะคะ 46 นะคะ 47 48 นะคะ จะเจาะกระโดดหรือเปล่าอีกเนาะนี่เนาะ อย่าลืมไปกลับนะคะ เดี๋ยวเน้นให้ตัวที่ชอบนะคะ ตัวที่คิดว่าจะมานะคะ ตัวที่มีอยู่ในตารางนะคะ 13 นะคะ 14 17 43 47 เอา 40 ไปอีกตัวหนึ่ง ถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ถ้าไม่ชื่นชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ ทุกๆ ท่านเลยนะคะ รอลุ้นรอออกนะคะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ เลิฟๆ ทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ